โอเคครับ สวัสดี อ่า สวัสดีทุกคนด้วยนะ ก็อยู่กับผมเองนะครับ Tsuino วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตละกันนะว่าผมทำอะไรบ้างนะครับ ใน ดี โฟร์ ดี เจ นะ อันนี้ก็ผมอัดในโทรศัพท์ละกันนะครับ ก็หลายๆคนอาจจะแปลกนะครับว่าเออจริงๆผมไปไหนนะครับ เอาจริงๆคือผมก็ไม่ได้ไปไหนนะ ก็ผมก็ทำงานอะไรตอนนั้นนะ ตอนนี้ก็ไม่ละ ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็มาแอบซุ่มเงียบนะครับเนาะมาแอบซุ่มเงียบในการเล่น ดี โฟร์ ดี เจ นะครับ ก็จะเป็น ไอ ดี ไอ ดี รองของผมนะ ณ ปัจจุบันนะครับ ก็จะเป็น ไอ ดี หลักนั่นเอง ก็ ไอ ดี หลักของผมผมขายไปแล้วเนาะ ต้องบอกงี้ก่อนว่าผมขายไปแล้วว่า ไอ ดี หลักผมขายไปแล้วเนาะ ผมก็ไม่ได้หายไปไหนนะ เผื่อใครไม่รู้เนาะ อันนี้ก็จะเป็น ไอ ดี ผมเองครับ ตามที่ทุกคนได้เห็นนะ ก็ตามนี้ก็ไปดูเลยว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับเนาะ ผมก็เล่น ไอ ดี ใหม่นะครับ มันไม่เชิงว่าเป็น ไอ ดี ใหม่นะ ไอ ดี นี้มันเป็น ไอ ดี ที่เล่นตอนอ่าวง Unicorn นะครับ มันอ่านว่า Unicorn นะ ก็น่าจะใช่นะครับ เป็นวงไอดอลนะ ก็จะเป็นตอนนั้นก็จะเข้ามาทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ก็จะมีอ่าโคโคเอะนะครับลูมินะมิชิรุแล้วก็ไฮยาเตะนะครับ อีกตัวหนึ่งเนาะ ผม ไอ ดี นี้ผมมีอยู่แค่ สอง ตัวนะครับ ก็จะเป็นยูนิคอร์นนะ ก็จะเป็นอ่าลูมินะนะครับ ผมเลือกลูมินะมาเนาะ แล้วก็จะมีมิชิรุนะครับ เป็นตัวธรรมดานะครับ มิชิรุสี่สิบเปอร์นะ skill ก็เวลห้านะครับ เผื่อใครไม่รู้เนาะ ผมก็ให้ดูแล้วนะ นี่เนาะ skill ก็เวลห้านะครับ ก็ ไอ ดี นี้นะครับ ก็เป็น ไอ ดี ที่ค่อนข้างไปได้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือ ไอ ดี นี้ก็เป็น ไอ ดี ที่เรียกสั้นว่ามันจะเชิงว่าเริ่มต้นมันก็จะเรียกไม่ถูกเนาะ มันเป็น ไอ ดี ที่ผมว่าเริ่มต้นค่อนข้างที่จะไปสวยเลยนะ เพราะว่ามีตัวอย่างลูมินะนะครับ แล้วก็มีมิชิรุนะ มันก็ค่อนข้างคุ้มนะครับ ไอ ดี นี้ผมปั้นเองนะครับ แล้วก็เล่นเองเนาะ ไม่ได้ซื้อ ไอ ดี ต่อจากใครมาทั้งนั้นนะครับเนาะ ก็ตามนี้นะเผื่อใครไม่รู้เนาะ ก็ผมก็จะพยายามมาเล่น ดี โฟร์ ดี เจ ละกันนะครับ ส่วน auto นะครับผมก็ไม่ไม่ชัวร์ละกันว่าจะทำให้ได้ไหม จริงๆผมอยากจะทำเจ้าเออเจ้ามาโฮตัวเนี้ยมาโฮ collab นะครับแต่จริงๆผมอยากจะทำให้มันให้มันโหดนะ ก็คือแบบอ่าทำให้มันแบบ skill เวลห้าก่อนอะไรก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าผมไม่ทำมันก็ไม่ได้เนาะ มันก็จะเล่นเอาไป auto มันก็จะลำบากนะ แค่นี้ผมว่าก็ auto โหดแล้วนะ ก็ได้ประมาณอ่าแปดแสนสี่แปดแสนห้านี่ก็ถือว่าค่อนข้างไปได้สวยนะครับสำหรับเลเวลเท่านี้กับตัวประมาณนี้แล้วก็ของประมาณนี้นะ ก็ตอนนี้นะครับผมยังไม่ได้แบบอ่า awake ตัวอีกนะ ก็จะเป็นพวกอ่านากิสะนะครับ นากิสะผมก็ทำ skill เวลสามเนาะ เพราะว่าผมก็ยังไม่รีบแล้วกันนะครับทำนากิสะนะ ตอนนี้ผมเอา เวลาที่จะทำนะครับ ผมเอาไปทำตัวอ่า collab ดีกว่านะครับ เพราะว่าผมมองว่า collab มัน status สวยกว่าอ่าตัวสองปีนะ ผมต้องพูดก่อนนะครับ มันใช้งานได้ดีกว่าสองปีแน่นอน ผมพูดเลย แต่มันก็แค่จะเป็นวงอื่นนั่นเองนะ ผมก็ยัดไปเลยนะครับ ก็ไม่ต้องแบบซีเรียสเนาะตัดก็สามหมื่นเก้าถือว่าค่อนข้างผ่านนะผ่านเลยเนาะน่าจะใช่นะสามหมื่นเก้านี่โหดมากเลยนะครับนี่เนาะสามหมื่นเก้าสามหมื่นเก้านี่นะเผื่อใครไม่รู้นะครับ ตัดเท่าประมาณอ่าไอตัว collab นะครับ collab แปดห้านะครับ เป็นตัวอ่าซูบากินะครับ ก็เป็นดาวดาวธรรมดานะ ไม่ใช่ดาวแบบดาวม่วงนะอันนี้เป็นเป็นดาวรุ้งอ่ะ มันจะเป็นแบบดาวรุ้งที่ไม่ใช่ดาวส้มนะครับ มันจะเป็นอ่าตัวแบบไหนอ่ะเดี๋ยวผมเนี่ยเนี่ยดาวแบบนี้เนาะแต่เป็นสี่ดาวนั่นเองนะครับเนาะต้องบอกก่อนว่า ค่อนข้างที่จะโหดนะครับ ไอตัว collab รอบนี้นะครับเนาะผมไม่รู้มัน collab กับอะไรแต่มันโหดมากเลยนะ status นะครับเนาะแถมเป็นหกสิบเปอร์นะครับ ก็ผมเอาไว้เล่นทีมแรกนะ ที่ผมจะจัดเอาไปเล่นนะครับ ผมจะเอาไอตัวนี้ออกนะครับชิโนบุเนาะเพราะว่าตอนนี้ผมยังปลดชิโนบุไม่ได้นะครับ เพราะว่าอ่าผมยังไม่มีใบ skill up นะ ส่วนอันนี้เป็นลูมินะนะลูมินะก็ผมทำไว้ตั้งแต่อ่ามันเข้ามานะ มันจะแจกใบ skill ของลูมินะอะไรพวกนี้ผมเลือกลูมินะนะ เพราะว่าผมชอบนะครับ มันมันกวนดีนะ ในเนื้อเรื่องนะครับ ถ้าใครอ่านได้นะส่วนนี้ผมก็สุ่มได้นะครับ เป็นมิโกะเนาะผมยังทำ skill เวลสี่อยู่เลยนะครับ ผมไม่มีใบ skill เนาะต้องบอกก่อนว่าผมยังไม่มีใบ skill นะ ผมก็เลยแบบอันนี้ไม่ได้ โอเคนะหลักๆ ไอ ดี นี้ก็ค่อนข้างไปได้ดีนะครับเนาะหลังๆก็ใช้ตัวสามดาวนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่มีสิทธิ์ที่จะแบบอ่าเอาอาพวกนากิสะพวกอะไรนะ ผมจำใจจะต้องใช้ตัวพวกนี้ไปค่อนข้างที่จะนานเลยเนาะก็ตอนนี้ก็จริงๆก็ ผมก็เล่นอยู่นะ แต่เวนนี้ผมขอไม่ไม่รีวิวเวนนะ เพราะว่ามันมันช้าเกินแล้วเนาะถ้าผมจะให้ผมรีวิวอะเออ มันก็คงเป็นไปไม่ได้นะ มันหมดวันที่หนึ่งด้วยเป็นก็โอเคแล้วกันนะครับ ก็ผมก็มาอัปเดตเนาะว่าผมก็ยังเล่นอยู่นะสำหรับใครที่อยาก add ไอ ดี ก็ add มาได้นะครับ โอเค ผมก็พูดเลยแล้วกันนะครับเนาะถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะครับ โอกาสหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมดูได้ที่ช่องผมนะ auto นี่ผมอาจจะยังไม่ไม่ทำนะครับ เพราะเพราะว่าผมตัวยังไม่ค่อยโหดด้วยเผื่อใครไม่รู้นะ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับเนาะบ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าเนาะเป็นคลิปอะไร อาจจะเป็นรีวิวเวนอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าผมก็จะพยายามกลับมาลงคลิปเนาะบ๊ายบายครับสำหรับวันนี้